สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแชร์กันในเรื่องของขั้นตอนการเรียงแผงไข่อ่าการเรียงแผงไข่ที่ฟาร์มน้านิดจะใช้วัสดุ เป็นไม้ไผ่นะคะถ้าหากใครๆหรือท่านใดอยากจะใช้เหมือนน้านิดใช้ได้ หาลำไผ่ที่ตรงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ ให้ให้ลำใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าจะเป็นฐานที่รับน้ำหนักทั้งหมด ในบ่อนะ แล้วก็การ การใช้จำนวน ความยาวตามความยาวของบ่อเราค่ะ ด้านยาวนี่ใช้ทั้งหมดสี่ สี่เส้นนะเรียกเป็นเส้นแล้วกัน ด้านกว้างใช้ทั้งหมดสามเส้นตามภาพนี้เลยนะ แล้วก็ ตัวฐาน จะใช้เป็นอิฐแดงค่ะ อิฐแดงสำหรับ วางเพื่อที่จะให้พื้นยกสูงขึ้น ความสูงของอิฐแดงเท่าที่ประสบการณ์นิดเลี้ยงจะพอดี เวลาที่จิ้งหรีดขี้เยอะ นะเวลาเราเก็บออกพื้นที่ยังเหลือให้อากาศถ่ายเทได้ การเรียงแผงไข่สำคัญเลยนะ ต้องมีฐานรองค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากระหว่างทางมันจะมีวัสดุอะไรต่างๆ ตกหล่นลงบนพื้น ทีนี้พื้นที่มันก็จะเหลือน้อยลง ทำให้อากาศ ไม่ถ่ายเท แล้วก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคอย่างดีเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ไม่ค่อยชอบทำความสะอาด ระหว่างทางเหมือนอันนี้อันนี้ไม่ทำความสะอาดตรงพื้นบ่อนะ จะยกพื้นให้สูง แล้วก็จุของเสียต่างๆ ให้ได้เยอะที่สุด เราก็เก็บทีเดียวตอนที่เราจับขายเลย มันจะสะดวกกับการทำงานไม่จุกจิก ถ้าหากใครเลือกวิธีเหมือนน้านิด คือจะไม่ทำความสะอาดบ่อระวางไว้แบบนี้ ให้เรายกพื้นให้สูงเข้าไว้ อาจจะใช้อิฐแดงเหมือนน้านิด หรือวัสดุที่ใกล้เคียงนะฮะ ให้ความสูงประมาณอยู่ที่ สิบห้า เซน เท่าที่นิดวัดนะ ความสูงจากพื้น จะหลดจนถึงด้านบนของปลายไม้ไผ่อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซน แล้วก็สูงไม่เลยขอบนะ แล้วก็วัสดุในการหากว่าไม่ใช่ไม้ไผ่ใช้อย่างอื่นได้ไหม ใช้ได้ค่ะ อย่างอื่นก็ได้ ซีไลน์ก็ได้ ท่อ พี วี ซี มาตัดแบ่งครึ่งก็ได้ หรือว่าใช้เป็นเหล็กเส้น เหล็กนิ้วคูณนิ้ว ไม้นิ้วคูณนิ้ว ทุกอย่างได้หมดนะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้ได้ แล้วแต่ต้นทุนแล้วก็งบประมาณของตัวเอง ไม้ไผ่ถามว่ามันประหยัดไหม มันประหยัดต้นทุน แต่ข้อเสียคือเราต้องคอยเปลี่ยนออกใหม่ เนื่องจากว่ามันจะมีมอดเจาะไม้ไผ่ แล้วก็จะชำรุดทรุดโทรมไป เราก็ต้องคอยเปลี่ยน แต่หากว่า ไม่อยากเปลี่ยนบ่อย ก็ใช้วัสดุที่มันคงทนถาวรไปเลย เพื่อนๆสามารถเลือกได้เองนะคะ น่าจะ น่า น่าจะ รู้ขั้นตอนของการเรียงแผงแล้วนะสำหรับของใหม่นะ โอเค ครบถ้วนกระบวนความ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ